ความช่วยเหลือในเด้อถ้าพ่อใหญ่เราเข้าโรงพยาบาลโรงพยาบาล รหัส ใจเย็นมาก วันนี้ทำสปาเกตตี้หอยตลับ ให้พ่อใหญ่กินนะคะแซ่บปะ
Not spaghetti.
Qu'est-ce que ça? Ça c'est
Fettuccine.
เออคอยเอิ้นสปาเกตตี้หมดคอยนะอิ หยังเป็นแบบนี้คอยเอิ้นสปาเกตตี้
No, no, not spaghetti.
สร้าง People, they say you are very polite, but gentle to eat polite compared to me. ใจเย็นมาก Eat tomorrow เนาะ
Voilà. Mm, excellent. Fettuccine al dente.
อืม al dente. อันนี้เป็นหอยตลับหอยตะปุกนะคะทุกคนเห็นไหมที่ไอไปหาแล้วไหนนี่เห็นไหม Zero บาทจ้า zero บาท เนาะ
Mm.
Zero บาท
Zero baht.
Yeah.
I try to make it uh, not. This is the difference in Europe and in uh,
Asian.
Asian countries. When you eat noodles, you make noise. For us, if you make noise, you're not good.
พ่อใหญ่บอกว่าอยู่นี่นะพ่อใหญ่เราอยู่ไสนะเราไปไสนะ Korea เนาะปะ Korea or Japan?
Uh, Japan, I don't know, but Korea, I know that they make noise.
ไทยโอชิปาบุ กุ
Thai also.
อ่าพ่อใหญ่เราบอกว่าเอ่อเอเชียเวลาเขากินอะอะไรอย่างนะมามงมาม่าซุปอย่างแบบนี้นะสปาเกตตี้เขาสิมีเสียง ไทยก็คือการแบบนี้นะแต่เอเชียเอ้ยแต่ว่ายุโรปเขาสิบ่เฮ็ดมันบ่ polite มันบ่ poli, c'est pas poli, c'est poli.
C'est pas plus.
C'est pas poli. มันบ่ polite นะแม่มันบ่สุภาพ
Ce qui est poli, c'est faire comme je fais.
อืมแล้วก็ ใช่บ่
C'est bon. C'est bon.
<laughs> C'est bon c'est bon เดี๋ยวอาซีพาพี่น้องไปลกแรดิชนะคะ ไปอัดตู้เย็นไว้เนาะ หัวมันใหญ่แล้วเดี๋ยวมาสีหึ่นพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวให้พ่อใหญ่เรากินข้าวเนาะเดี๋ยวเราเข้าสวนกันเลยจ้า มาชมสวนอีกแล้วค่ะทุกคน นี่ เริ่มสิห่อแล้วอันนี้ก็ถามว่ากินได้หรือยังวันสุดท้ายแล้วพี่น้องเฮาบ่อยากฮอดกินลาวเฮาอยากชื่นชมลาว อันนี้ก็กำลังติดจ้ะ สองดอกดอกนี้เป็น เป็นมะลำมะลอย อันนี้ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้า ไอ้ก็จะตัดกินแล้วนะเนี่ย ตัวนี้เนาะตัดวันอัน เว้นอันนะนะ อันนี้ก็ เอานั่นเอานี่มาถิ่มลงเลยเดี๋ยวพี่น้อง อืม ให้น้องโต สลัดนี่ก็เริ่มจะได้กินแล้วนะเนี่ยเห็นไหมเริ่มจะห่อละ นี่นี่กินได้แล้วนี่แต่เราก็ยังไม่กินนะมีคนบอกว่าปลูกกินกับอ่าซื้อกินอันไหนถูกกว่าซื้อกินเลยพี่น้องปลูกกินแพง ส่วนนี่นะบ่ต่ำก็ร้อยยูโรนะคะทั้งดินทั้งผัก ทั้งเอ่อแนวกันทากนะซื้อมาผักมันไม่ได้ถูกๆนะเก้ายูโรสิบยูโรเนี่ย นะ ค่าน้ำค่าไฟอีก เออนั่นแหละค่ะซื้อกินถูกกว่านะคะแต่ว่า มันเป็นความสุขนะแม่ อืม มันรู้สึกว่ามันมีสวนเป็นของเจ้าของแล้วมันรู้สึกเหมือนอยู่บ้านนะนะทุกคน วันนี้อาจจะมาถอนแรดิชนะคะ ถอนแรดิชเพราะว่า มันเกินสี่สิบห้าสิบมื้อแล้วมันค่อนข้างที่จะ แข็งบางหน่วย ก็เลยจะมาถอนออกนะคะลูกพอดีกินถอนหมดไหมเดี๋ยวดูก่อนว่าจะถอนหมดไหม อาอยากมาโปรโมททุกคนอันนี้มันเป็นเซลเลอรี่ บ่แม่นอันนี้ที่อยากโปรโมทนี่พี่น้อง เสร็จละ ไอสิได้กินหมกเพชรที่ไอปลูกแล้วพี่น้องนี่สองหน่วย คือบ่งามบุยามัน นะคะ อันนี้ก็สวยนะคะ สุดท้ายแล้วก็บ่อยากกินเด้อพี่น้องเด้อ เออไม่อยากกิน อยากเก็บไว้เชยชมแบบนี้ เดี๋ยวเราจะเอาแบบว่า ต้นของนางเนี่ยเอาไป ทำ อ่อมด้วยนะคะลกไปเลยจ้ะอันนี้เริ่มแก่มากแล้ว นี่มันแข็งๆแล้วนี่ บ่แม่นสองเดือนแล้วมันนี่อืม ปลูกกินใบอันนี้ เคยบอกนะอันนี้ไอแบบว่าทำแบบว่า ไอย้ายหัวไอปลูกใส่กระถางแล้วไอมาย้ายหัวลงมาแบบนี้ มันก็มีทั้งติดไม่ติดนะคะ ถอนหมดเลย จะลงอีกไหม ยังไม่รู้นะคะ จะดูก่อน ว่าจะลงผักอีกไหม หรือว่าพอดีกระเทิน อายนะใจหนึ่งนะอยากไปได้สวีเดน ใจหนึ่งอายก็เห็นอาการพ่อใหญ่ก็บ่อยากไป แต่พ่อใหญ่เราอยากไปอยากไป แล้วก็บอกว่าถ้าบ่สำบายอยู่ไสมันก็บ่สำบายหมดแหละแบบนี้นะ ผู้ใดอยู่สวีเดนอายขอความช่วยเหลือในเด้อพี่น้องเด้อ พ่อใหญ่เป็นหยังกะ ผู้ใดเว้าภาษาสวีเดนพาไปหาหมอเด้อเด้อ อืม เธอพาฉันไปไม่ได้เหรอ ก็ดีคือกัน อายก็อยากไปคือกันแหละ ไปอยู่สวีเดนไอ้ขอความช่วยเหลือในเด้อถ้าพ่อใหญ่เราเข้าโรงพยาบาลโรงพยาบาล รหัสเนี่ยนะ ฉุกเฉินนะนะ เบอร์ฉุกเฉินของสวีเดน เบอร์อย่างเนาะ เบอร์โรงพยาบาลโรงพยาบาล เบอร์ตำรวจ เดี๋ยว สิไป search เบิ่งในอินเทอร์เน็ตนะ คนเฮาก่อนไปมันต้องรอบคอบนะทุกคน บ่แม่นไปแล้วแบบว่ามันจัง มีอุบัติเหตุเฮาบ่ฮู้เพราะว่า เออพ่อใหญ่เราเป็นแบบนี้หั้นนะ อืม พร้อมที่สิไอ้นั่นน่ะนะ แต่เราอยากไปก็ ไปเฮ็ดจั่งใดเนาะ เดี๋ยวจังหน่อยนี่พาพ่อใหญ่ไปย่างอ้อมแคมป์ นะคะ ถ้าอายเอาแปลงนี้ออกแล้วก็โลดเลยเด้อ เดี๋ยวไม่แน่นะ ไปซื้อแรดิชมาลงอีก อยากเอาลงพี่น้องเอ้ย อายรู้สึกว่ามันสวยดีเห็นไหม เริ่มแข็งแล้วเนี่ย โอ้โห ตรงนี้มันแข็งๆก็รู้เลยว่ามันต้อง เริ่มจะหึน ไม่ถอนหมดหรอกเนาะ ถอนแต่แถวนี้แหละ เสียดาย เหนื่อยแห้งอีหลีบางนี่ อันนี้ยังไม่แก่สักเท่าไหร่ มันอ่อนอยู่ ยังไม่ถอน อันนี้ล่ะ มันยังไม่แก่มากนะคะ นี่ไอ้ปลูกรอบสอง เดี๋ยวเอาไว้ก่อน ไม่เอาออก อืม ท่านได้ถอนแล้วก็ มันมือจริงๆ เห็นไหม เม็ดอันนี้สวยเนาะ อันนี้ก็ราสเบอร์รี่ ติดไวขนาดพี่น้อง นี่ คิดว่าอาจจะได้กินนะคะ อันนี้มันสิออกเดือนประมาณสิงหากันยา เดือนนี้ก็ออกบ้างแล้วนะ แต่ว่าเราปลูกช้าเนาะ ดูสิอันนี้ แตกดอกแล้วเนี่ย อืม ลูกเป็นอะไรอะคะ เดี๋ยวเอาไม้มาพยุงให้นะ เห็นบ่ ไปเอาไม้มาพยุงอันนี้ก่อนนะ เจอแล้วดีบ่คิดว่ามันสิใหญ่ปานนี้ ฝั่งนี้ก็เริ่มจะเข้าที่แล้วเอานั่นอันนี้มาลง หมกเพชรพี่น้อง นี่ อันนี้เริ่มจะได้กินแล้วนะเห็นไหม อันไหนก็จักเป็นอย่างเดี๋ยวเสียมีดมาตัด มาขุดดูสิ เป็นยังไง เอ้า ยังไม่เป็นหมากเหรอ เป็นยังไงบ้าง โอ้ ซ้ำนี้หนึ่งเหรอ อือหือ ขึ้นไป ยังไม่พอกิน เบบี้ เบบี้มาก โอ้ย อันนี้ใหญ่แล้ว นี่ อืม โอ้ ได้กินแล้วนี่ ตัวนี้ อันนี้เอา นี่ล่ะ โอ้โห พี่น้องนี่ อันนี้เอาเด้อจ้ะเด้อ ถอนแล้วก็เอานี่อีกจ้า อืม สามหน่วยจ้ะ มีอีกไหม ก็มีแหละเนาะ เห็ดเพาะ โอ้ ในสมองมีแต่เห็ดเพาะ นี่ เป็นเบบี้กำลังแซ่บๆเลยเด้อนี่ เอาเบิ่งอีกก่อน พอได้อีก ไหนดูสิ เบบี้อะไรเราก็บอก ดันมาฝั่งนี้จ้ะ โอ้นี่ไง เอามันได้พอกิน โอ้ยกระเด็นแล้วนี่ <laughs> พุทธิพุทธิ ขุดเล่นๆ ใส่มังคุดเลย ออกละ พอละ ปล่อยน้องโต อีกเดือนหนึ่งจะมาขุดเอา เล็กๆน้อยๆมาก
Hmm. Our, our own potatoes,
Pomme de terre.
they are this must be very nice to eat.
ให้ดูสิ ฝั่งนี้มีไหม เปิดมึงก่อนเด้อพี่น้อง อุ้ย นี่จ้ะ อือหือ ใหญ่ๆเลย โอ้ย นี่ตัวปลูก อันนี้อันปลูก ถมต่อ ใส่ถุงมือบัตรนัดพี่น้อง ตัดออกก่อน กินใบน้ำแล้วจะหาเสียไปอ่อม ใส่เครื่องในไก่ อันนั้นอะสตรอเบอรี่นะครับ เห็นวันนี้มันแก่นๆ เน่าแล้วจ้ะเอาแต่ใบแล้ว งวดหน้านี่สิบอก อันนี้ก็เรียนรู้มาสองปีแล้วว่าการปลูกแรดิชอะ รอบก่อนคือกันปลูกลงกระถางเพาะชำอะนะ เรามาลงดินแบบนี้เราก็เป็นแกนๆแล้วก็เป็นแบบนี้นะ อืมบ่ใหญ่แห้ง ปีนี้ก็เริ่มเฮ็ดคือเก่า เออ เดี๋ยวปีหน้าเอาใหม่ รอบนี้แหละสิปลูกอยู่ มื้ออื่นสิตัดสลัดกินเริ่มตัดสลัดจากหัวสองหัว บ่อยากตัดเลยพี่น้องมันงามมันนะ แต่ก็ต้องตัด อันว่าเสียงบ่ดังได้เด้อจ้ะเด้อ เพื่อนบ้านอยู่ เพื่อนบ้านคนนี้เราบ่ค่อยสังคมนำไผ แม้แต่บองชูเราก็ยังบ่เคยบองชูนำอาย ไผอยู่สวีเดนก็ขอความช่วยเหลือในเด้อพี่น้องเด้อถ้าอายุไอ้ก็สิไปอยู่ลูสวีกาแล้ว ถ้าหันแหละพี่น้อง เป็นมีเบอร์ฉุกเฉินฉุกเฉินหยังก็บอกในเด้อจ้ะเด้อ เราก็อยากเฮ็ดให้ความฝันของเราเป็นจริงแล้วในเมื่อเราจมอยู่กับมือว่าอาการ รอแร่รอแร่ไปดีนะทุกคนเราก็อยากขั้นตอนแรกเลย เราอยากไปเมืองอยู่ออสเตรียนะ ที่เราเกิดตอนเราอยู่บ่แม่นเกิดตอนเราอยู่สามสี่ขวบรอบก่อนที่เราไปอ่ะที่เรานอกอ่ะอยู่ตรงเมืองนั่นแหละจ้ะอโตอโตอย่างสักอย่างในทางตอนเหนือ นะคะ นั่นแหละค่ะแล้วก็เลยอ่ะเรารอบนี้เราก็ยังว่าอีกว่าเราอยากไปเมืองนั้นฉันอยากไปฉันอยากไปเบิ่งตรงที่ฉันเกิดฉันใหญ่ อ้าว บ่เก่งค่ะฮัดไปแล้วพี่น้องไอ้ก็ได้ ในเมื่อเขามาเป็น ที่พึ่งของเขาเนาะ อืมอย่างซี่แล้วเรามีความสุขก็อยากเฮ็ดไปดอก เวลาเราเป็นอิหยังไปจากเขาไปมันยังมีความดีๆต่อกันเฮากับบ่ได้คาราคาซังคือไอ้ว่าแหละถ้าสมมุติไอ้บ่กลับมาบัดนี้ไอ้ก็ คงสิเป็นคนที่แบบ รู้สึกว่าเจ้าของผิดตลอดชีวิตที่บ่กลับมาเบิ่งลาวอะนะ ที่นี่ก็คือเฮากลับมาแล้วเป็นจังไดก็อย่ามันเฮาก็เต็มที่แล้ว เนาะแม่นบ่พี่น้อง เราเต็มที่แล้ว อ่อมนี่เด้อแกงใส่หัวนี่ก็ได้แซ่บคือกัน ที่ใส่เครื่องใน มีข้าวเหนียวอยู่ เฮ็ดกินไป แล้วก็หดสวนนี่ ขนามกาไฟแพงกว่าซื้อแล้วพี่น้องเอ้ย อีหลีแพงกว่าซื้อผัก แต่ก็เฮ็ดไปให้มันฟีลแบบอยู่บ้านนะคะ ฉันได้ว้าวไอ้ก็ได้ว้าวว้าวช่วงนี้ไอ้ก็ นอกจากไปหาหอยตลับนะ ไอ้ก็บ่ได้ไปหาหอยอย่างใดพี่น้อง มันลงทะเลบ่ได้หาหอยอยู่นี่บ่ได้นอกจากตรงอื่น เสือน้ำมันบ่ได้ไวรัสจ้ะ น้ำมันตรวจเจอไวรัส ถ้าเรากินแล้วอาจจะตายแบบนี้นะกินหอยอ่ะเพราะว่าหอยอ่ะถ้าสมมติว่ามันมีสาร เนี่ยนะเขาเอิ้นอย่าง อย่างสักอย่างถ้ามันเพชรท้องเสียหรือว่าอาหารเป็นพิษนี่สามารถตุยได้ง่ายเลยนะคะพวกหอยนี่เป็นอะไรที่อันตรายที่สุดของอาหารทะเลเลย มันบ่คือพวกหมูหมาโอ้ยพวกกุ้งพวกปูนะ มันเป็นอย่างที่สะสมสารพิษเขาก็เลยมีแอปที่แบบว่าต้องเตือนเราว่า ลงทะเลตรงใดได้บ่ได้อย่างแบบนี้นะ นี่จ้าโอเคเนาะพี่น้องนี่ ไอ้ก็สิเอาไปล้างนะเอาไปล้างไปล้างแล้วก็เอาไปแกงอ่อมพรุ่งนี้เนาะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ